เราจะแบบว่าย้ายไปเป็นสายแคมปิ้งเต็มตัวนะคะทุกคนแล้วเรามาดูกันว่า อีก2วันนะคะที่เมื่อถึงวันนัดนะคะ จะเป็นยังไงนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอิมอิม channel เราจะมาตามนัดนะคะเราสั่ง เมื่อ EP ก่อนเนี่ยเราได้สั่งนะคะของแต่งให้น้องขนเงินของเราไป แล้วก็รอบนี้ EP นี้นะคะ ได้เวลาถึงวันนัดแล้วเราก็จะมาใส่อุปกรณ์ให้น้องขนเงินกันนะคะ มาดูกันว่าน้องขนเงินนะคะ ใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาแล้ว จะหล่อไหมจะดูดีมีสกุลหรือเปล่านะคะ โอเคสิกเล็กไปกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่เลย นะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะมาดูน้องขนเงินติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะคะ
2,000 years later.
อันนี้จะเป็นเจ้าของร้านนะคะ พี่หนึ่งนะคะ นี่เลย ร้าน TJM Max 1 นะคะ พี่หนึ่งบอกว่าเข้าแก๊งได้แล้ว เนี่ยค่ะ ร้านนี้เลย TJM นะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องขนเงินของเรากันต่อ ได้ค่ะ หล่อนะคะคันนี้หล่อมากนะคะ หน้ากระจังเหมือนกันเลย น้องขนเงินแต่งเสร็จแล้วครับวันนี้ครับพี่ๆนี่เลยครับ หล่อหรือยังน้องขนเงินพอจะเข้าแก๊งได้ยังครับ นะคะนี่ มีโลบาหลังแล้วนะคะ ชื่อ
ระหว่างนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่แคมปิ้งนะคะคีรีวงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถึงทางเข้ากันแล้วครับทุกคน ไปกันต่อเลย ค่ะแล้วก็จะแวะซื้อกับข้าวก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่แคมป์เนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าเราก็เลยซื้อไปดีกว่านะคะกันไว้ดีกว่าแกนะจ๊ะ ถึงลานตั้งแคมป์กันแล้วค่ะทุกคนโห วิวสวยมากเดี๋ยวเราไปหาที่ว่างตั้งแคมป์กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาที่ หลังจากที่เราพาน้องขนเงินนะคะไปใส่ roll bar หลังนะคะนี่วันนี้นะคะก็พาน้องขนเงินมาทริปแรกนะคะมาประเดิมกันเลยที่คีรีวงแคมป์นะคะที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะทุกคนอุ้ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามาเนี่ยก็น่าจะเป็น feel ที่แบบ เฮ้ยเรามาเราก็แบบจอดเลยเราก็แบบตั้งแคมป์เลยแต่ไม่นะจ๊ะทุกคนจ๋าคืออยากจะบอกว่าคนเยอะมากนะคะแล้วก็ที่นี่คือดีอย่างหนึ่งก็คือเขาแบบเขาก็บอกเลยว่าไม่มีการจองหรือไม่มีการอะไรเงี้ยก็คือใครมาก่อนเช็คอินก่อนแล้วก็ได้เขาเรียกอะไรก็เช็คอินแล้วก็หาที่เข้าเลยนะคะอยากจะกางเต็นท์อยากจะนอนอยากจะอะไรเงี้ยก็ได้หมดแต่ว่าก็ต้องทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ตามกฎระเบียบของ ที่แคมป์ด้วยนะคะนี่ บรรยากาศดีมากทุกคนค่ะนะคะบรรยากาศดีจริงๆแล้วก็คนเยอะนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเราก็ตั้งแคมป์ใครแคมป์เรานะคะอยู่แล้วนี่เดี๋ยวอิมจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะว่าบรรยากาศจะดีสักแค่ไหนยิ่งแบบว่ามีแคมป์เนี้ยมาตั้งริมเขื่อนเนี่ยทุกคนก็คิดดูเอาแล้วกันนะคะว่าบรรยากาศจะขนาดไหนนี่มีภูเขาด้วยข้างหลัง ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะก็นี่นะคะบรรยากาศโดยรวมสวยมาก จริงๆอ่ะก่อนที่จะมาก็คือเราโทรหาเจ้าของนะคะพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลแคมป์ก่อนแล้วนะคะ ว่าวันนี้มีพายุไหมนู่นนี่นั่นไหมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขอนแก่นน้ำท่วมด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จังหวัดขอนแก่นทุกท่านด้วยนะคะ ก็คือ พี่เขาก็เลยบอกว่ายังจริงๆอ่ะมัน100%น้ำท่วมไปแล้ว 70%อีก 30%ก็คือสามารถยังสามารถแบบเป็นลานได้อยู่กางเต็นท์ได้อยู่ จริงๆถ้าไม่มีน้ำขึ้นเนี่ยโดยรวมก็คือเราสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะเนี่ยในโดยรวมนะคะ แต่ว่าคือจริงๆ 30%ก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะคะ คิดดูนะคะ ถ้าแบบว่า 100%จะขนาดไหนนะคะ ก็คงแบบจะบรรจุได้เยอะมากๆจริง ๆ นะคะ นี่เลย นะคะ นี่ขนาดแค่ 30%นะคะ เราแทบจะไม่มีที่นั่งกันเลยทุกคน เพราะว่าอีกอย่างคือเรามาแบบช่วงเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินดีกว่านะคะ แต่จริงๆเราก็ซื้อของกินมากันหลายอย่างแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเราไปที่นั่งของเรากันเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะ ถึงที่นั่งของเราแล้วนะคะ ณตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ออกมาจากที่แคมป์คีรีวงนะคะเขื่อนอุบลรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราไม่ค่อยจะพร้อมในแคมป์ครั้งนี้นะคะ ไหนจะไฟไหนจะเต็นท์ไหนจะอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็เลยแบบเอออะเดี๋ยวให้คนที่พร้อมเนี่ยเขานั่งแคมปิ้งกันต่อดีกว่านะคะ ส่วนเราที่ไม่พร้อมก็เดี๋ยวขอกลับมาตั้งหลักก่อนนะคะ แล้วเราก็ยังจะไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะยังจะมีทริปหน้าต่อให้อีกแน่นอนนะคะสำหรับการแคมปิ้งของเรา แต่ว่าทริปหน้าเนี่ยจะบอกได้คำเดียวว่าจะมันกว่านี้แน่นอน 100%เพราะว่าเราจะกลับไปเตรียมอุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็ ถ้าทริปหน้าเนี่ยเราก็จะชวนแบบ พี่ๆนะคะ แล้วก็ทีมของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชวน the gang ของเราก่อนนะคะ ชวน the gang มาเข้าแคมป์กับเราดีกว่านะคะ แต่ทริปหน้าเนี่ยก็วาง plan ไว้ว่าจะนอนด้วยนะคะ จะลองแบบว่าลองออกเต็นท์ลองเขาเรียกอะไรนะลองแบบนอนนอนค้างคืนสักวันอย่างเงี้ยนะคะ จะลองดูนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยนะยังแบบยังไม่เคยเลย แม้แต่ครั้งเดียวที่จะแบบว่าจะนอนแคมป์อะไรน้องขนเงินนะคะ ไปใส่ roll bar นี่ใส่ roll bar ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากค่ะ ที่ร้านพี่หนึ่งนะคะร้านพี่หนึ่งก็คือร้านTJM Max One นี่ค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ อันเนี้ยร้านเนี้ยบอกเลยว่าการันตีพี่หนึ่งบริการดีมากนะคะ หลังจากที่เราไปใส่ roll bar แล้วก็เนี่ยพาน้องขนเงินไปออกทริปแรกกันเลยจ้า แต่ว่าน้องขนเงินบอกว่าอุ้ยแม่แม่ยังไม่พร้อมเลย การออกทริปครั้งนี้ของเราก็ยังไม่พร้อมแบบ100%นะคะสำหรับใครนะคะ ทุกคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ อิมก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ให้อิมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันทริปหน้านะคะ ทุกคนกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย